สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ สมเด็จเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน ไม่รู้ที่นะครับ พิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่า <coughs> ให้ดูด้านหลังนะเป็นเกศานะครับเป็นเกศาหลายเส้นนะครับแล้วดูเส้นเกศาแก้วนะครับ ดูเกศาแก้ว นะ <coughs> เนี่ย เกศาเหมือน จะเป็น มันขึ้นเหมือนเป็นเม็ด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 นะ นี่ เกศา <coughs> หลวงปู่ทวด พระแท้แน่นอนนะครับ ไม่รู้ที่นะเอา800นะครับเอาแค่800เท่านั้น บางๆนะครับ มีเกศาสวยด้วย ชินราช ชินราชเก่า <coughs> มีจานนะครับก้นจาน ชินราชชินราช ชินราชเนื้อเหมือนอินโดจีนเลยเอา800แล้วกันนะ800 บาท <coughs> รูปหล่อ เป็น พระพุทธนะครับเป็นพระพุทธ เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่ว นึกทุนอยู่เอา800แล้วกันนะ ปิดตานะปิดตานี่เป็นปิดตาหลวงพ่อสายวัดตะเคียนนะครับ ปิดตาหลวงพ่อสายวัดตะเคียน ด้านล่างตะไบเก็บสวยงามนะครับ ปิดตาหลวงพ่อสายวัดตะเคียนเอา 1,200 นะ 1,200 เหรียญ25พุทธศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่ว สวยๆเลยเอา800 บาทนะครับ ไม่มีเข็มนะ800 บาท สวยๆ800 บาท ลีลา เลือดเทพประทานพรนะครับ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับ2497นะครับ สวยๆเนื้อผง พระเนี่ยสวยมากนะครับ กดลึกกดชัดนะครับ หน้าตาติดเห็นนิดๆ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะ ประสบการณ์ดีนะครับพระ ไม่มีซ่อมนะ เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทสวยๆ <coughs> หลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับ หลวงปู่ทวดอาจารย์นอง ฝั่งตะกุด หลวงปู่ทวดอาจารย์นองเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท สวยๆคมชัดนะครับ 1,500 บาท หลวง พระล่วงลางปืนนะครับออกสุโขทัยวัดโพธารามนะครับปี16หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ เอา500นะ500 บาท พระล่วงวัดโพธารามนะครับจังหวัดสุโขทัย500 บาท สวยๆ <coughs> เหรียญวัดหนองสนมนะครับปี14สุพรรณสีมา หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปี14วัดหนองสนม เอา600 บาทนะครับ600 บาท สวยๆ หลวงปู่ทิมปลุกเสก600 บาท เหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับเหรียญเก้าเหลี่ยมรักษาดินแดนไทยนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะหลวงปู่แหวนนะครับหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ หลวงปู่ดุลนะปลุกเสกรุ่นนี้นะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ เหรียญเนี่ยไว้แจก ชายแดนนะครับให้ทหารนะปลุกเสกพิธีใหญ่ รักษาดินแดนไทยนะครับ เก้าเหลี่ยม สวยๆนี่เดี๋ยวนี้ สวยๆเลย สวยๆลุ้งๆนะครับ ตอกโค้ด เอาเหรียญละ500นะครับเหรียญละ500 บาท พระรอดเก่านะครับไม่ทราบเกจินะพระรอดเก่า เป็นเนื้อผงนะครับ ไม่ทราบเกจิเอา800 บาทนะ800 บาทพระรอด800 บาท ปิดตานะครับปิดตา พรมสอนรอดนะครับ โคราชนะอันนี้มีบัตรของ อาจารย์โอ๊ตบางแพนะครับแต่ว่า บัตรแต่เจ้าของทำหายเหลือแต่รูปที่เขาถ่ายไว้นะครับ แต่ก็ยังเช็คได้ที่ลิงก์นะในบัตรนะครับ ว่าออกจากของอาจารย์โอ๊ตบางแพไว้แล้วนะครับ ใครปิดเดี๋ยวจะส่งบัตรให้ดูนะ ปิดตาพรมสอนรอดเนี่ยเอา 2,500 นะครับ ใครสนใจนะครับรายการไหนก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ add ไลน์ ID ไลน์ ACALVETE ครับหรือ Facebook นะครับธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับใครสนใจก็ รายการไหนก็ทักไลน์เข้ามานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ